หิวเหลือเกิน หิวเหลือเกิน หิวเหลือเกินนานาพี่ขอโทษนะนะ นานาพี่หิวพี่หิวมากเลยนะนะนานาตายกูฆ่านานา วายคนดีอีกแล้ว what the fuck
เดี๋ยว
<laughs> อืม บุ๊กมานี่
ว่าไงเพื่อน
ช่วยกดนี้หน่อยดิ
ไงเพื่อน
มีคนจะปิดปาก
พี่อยู่นี่เนี่ย
ครับมีคนจะปิดปาก
กดอ๋อ
นานายา
อันนี้คืออะไร
กดตอนไหนอะ
อ่าอันนี้พร้อมยังหนึ่งสองสาม
สองสาม
กดละ
Three, two, one.
เรียบร้อยเรากำลังจะระเบิดตายที่นี่โอเคไอ้บุ๊กไปร้านโชว์เลยดิบุ๊ก
Decontamination
กูว่าแล้วไอ้บุ๊ก ขับอะไรอะเชอนี่ <laughs> เชอนี่ Holy shit
Yeah, holy shit.
สวัสดีครับ รหัสอะไรอ่ะ
พี่ครับ
ไม่เอาไม่หวัดดีมึงหรอกไอ้ฆาตกร
ใคร
ไอ้สารระยำ มึงเป็นบุ๊กกูรู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นกูอีกแล้วอะกูนี่กูตาแรกเองนะเว้ย
กูจำได้ว่ามึงยืนอยู่ตรงเมื่อกี้แล้วมึงเปลี่ยนร่างอ่ะกูว่าเป็นมึงอ่ะ
เปิดใส่รหัสนะครับเจ็ดสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่กันกี่คนเมื่อกี้กูวิ่งออกไปคนแรกนะห้องนั้นนะ
Access
จัดไปครับ เชิญเข้าไปได้เลย
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ากดทำ quest ได้ไงวะ
quest มันเออมันต้องแล้วแต่ quest มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันต้องแบบว่า
ไอ้เหี้ย
ต้องดูว่ามันให้ทำอะไร
เสียงเสียงนัทสึแม่งโคตรยานเลย
ใช่เหรอเสียงกุยานเหรอ
แล้วเราดู quest ยังไง
น่าจะเป็นที่กูเนี่ย
มันต้องดูที่มันเป็นแสงสีฟ้าขึ้นนะครับ ตามพวก item พวกจุด มันจะขึ้นต้องวิ่งไปเรื่อย
เราก็จะเป็นสีแดงๆครับ quest ของเรา
ๆ ใช่ เช่นเบียร์อะไรเงี้ยที่เบียร์รู้คือเบียร์มันเป็นนะ
หรือพี่เป็น
วิ่งเลย <laughs> วิ่งละ
ก็หลอกมาให้ผมเป็นตั้งแต่สองรอบที่แล้ว
นั่งลง
You have anything for me?
All yours.
มาแล้วจ้า เอ้ย เอาอีกแล้ววันนี้มัชภูมิอีกแล้วเหรอ <coughs> ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย เวรละกูจะหนีไปไหนดีนะตันเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้ไม่ โอ้ โอ้ that shit fucker <laughs> วิ่งดิ รออะไรล่ะ อ๋อไม่ใช่กูแล้วล่ะ กูกำลังโดนไล่ล่าจากฆาตกรอยู่โอเคกูวิ่งอยู่
ไม่ใช่กูกูวิ่งกับ
มึงอ่ะว่ามึงอ่ะไอ้บุ๊กไอ้คนไม่ดีนะ
พี่นัทผมว่าพี่บุ๊กว่ะ
จริงพี่ก็ว่าบุ๊กว่ะเอาเลยไหม
ทำไมวะ
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุ๊ก
กูอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตพี่
หลักฐานคือหลักฐานหลักฐานคือตอนคืนแรกคืนแรกที่เราอยู่ด้วยกันน่ะแล้วทีเนี้ยมันจะมีตรงที่มึงเดินใช่ไหมกูจำตำแหน่งมึงได้มันเป็นเงาดำๆเว้ยแล้วเงาดำๆมันเดินไปใกล้คนอื่นแล้วจากนั้นอ่ะแม่งก็เปลี่ยนร่างตรงนั้นเลย มันมียืนชิดกับคนอื่นคนหนึ่งอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
มันมีตั้งหลาย
ยังไงเดี๋ยวเบียร์
ตรงนั้นนะ
เบียร์ยังไงดี แล้วไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนเซนเซนอีกเลย
เซนเซย่างพี่มันก็บอกเหมือนกันน่ะ
ใช่หรือเปล่า
<laughs> ไอ้บุ๊ก ไอ้บุ๊ก
เชื่อผมคนนี้คนนี้
กูไม่เชื่อใจมึงหรอก ไอ้เพื่อนเลว
หมดเลยพี่หมดเลยพี่หมดเลยพี่
ผมว่าคนนี้เป็นครับ ผมค่อนข้างชัวร์นิดนึง
พวกนายทำเงียบฉันไม่ได้
ผมกับเบียร์เห็นตรงกันนะผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะเพราะผมกับเบียร์สงสัยทุกคนนะ นานะ
ยังไงกัน
เชื่อพี่ไอ้บุ๊กไม่ใช่คนดีหรอก
นานะกดแล้ว
มันไม่เคยเป็นคนดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วในชีวิตจริงก็คนเลว
เสียใจที่แกโหวตฉันออกไปพวกสารยำเลย
เออสมควรตายไอ้หัวฟูไอ้หัวยิก
คนเดียว
What ถึงเวลาหนีแล้ว เบียร์ไปวิ่ง
Decontamination ready.
ผมผมค่อนข้างชัวร์ที่จะเป็นไอ้บุ๊กครับทุกคนจริงเอาจริงนะ ว่าคนไม่ดีไอ้บุ๊กโอ้โห โย่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครกำลังร้องไห้
ผมเนี่ยแหละ
เรามีคนเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งว่าไงจ๊ะ
พี่นัท
ว่าไง
เขาอยู่ พี่พี่พี่ได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินได้ยินทำไมเหรอ
สับประหลาดอยู่ใต้ตีนผมเลยแต่ผมไม่รู้คนไหนอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เพราะพี่วิ่งหนีมาก่อน
เสียงกรี๊ดกูปะล่ะ
เมื่อกี้
เสียงกรี๊ดกูปะล่ะ
เดี๋ยวมันเราเหลือกี่คนเนี่ย
นานาหรือเปล่า
เหลือห้าคน
อย่าเพิ่งฟันธงไหม
อีกคนนึง
เออคนที่มีตัวแซดแล้วหน้าร้องไห้อะเขาคือเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้เจอเขาเลยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาอย่าเพิ่งตรวจสรุปไหมเรายังไม่รู้ว่าใครอ่ะ
นานา
เออ ผมทำ quest ก่อน เราต้องหนีออกจากที่นี่กัน เราต้อง quest ได้เสร็จสหาย โอ้ my god โอ้ยมันเหลือตังค์เอ้ยไม่ใช่มันเหลือ quest อีกนิดเดียวเองป่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย ว้ายอย่ากินโกขอร้องละช่วยด้วยกิโมจิเด้จุกทุกคนจุกว้ายรอดแบบรอดตายแบบฉิวเฉียดรอดตายแบบฉิวเฉียดจริงเมื่อจุกจุกเอ้ยจุกจริงจุกจุกจุกจริงแล้วโดนไล่ไม่หยุดเลยโอ้เชดหรือว่าจะเป็นนานานะ
นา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 
นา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 เป็นคนไม่ดีเหรอ
อ้าว
นานาเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เบียร์อยู่กับไอ้นี่บ้าบอลเลนป่ะ
เมื่อกี้ผมตามตามนานาตามหรืออีกคนนึงอ่ะไม่รู้อ่ะนานากับใครอีกคนนึงอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วอยู่ดีก็กลายเป็นผี
นานาเป็นคนไม่ดีปะเนี่ย
แน่แน่แน่
มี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 ใครพูดไม่ได้ไหมมีมีใครพูดไม่ได้ไหม
พี่พูดได้พี่พูดได้เมื่อกี้พี่โดนไล่ทั้งคืนเลยอ่ะจนจนกระทั่งตอนท้ายอ่ะ
เอาหน้ากากไปไปปิดปากพอดีเลยพี่
ใครอ่ะปิดปากใครวะ
ปิดปิดปากผีอ่ะไม่รู้ใครพูดได้หรือเปล่า
อ๋อเมื่อกี้พี่พูดได้พี่พูดทั้งคืนเลย
นานาหรือเปล่าวะ
เมื่อกี้เห็นนานากับใครคนนึงเดินเดินเข้า
ตอนตอนนี้เหลือเราสี่คนแล้วนะเว้ย
เอานาเอานานา
แน่แน่
เฮ้ยเราจะฆ่านานาลงจริงเหรอนานาน่าสงสารมากเลยดูดิ
อ้าว
เอาไงดีอะ
พี่
เอาเอ้ยเอาไงดีอะ
หลอกไม่ได้เราจะโดนหลอกไม่ได้
เออจะต้องกั้นใจแล้วนานาพี่ขอโทษนานาพี่ขอโทษจริงนานาพี่ขอโทษพี่จำเป็นพี่จำเป็นพี่ขอโทษ
ขอโทษขอโทษ
นี่ไงถูกด้วยเห็นไหมล่ะเห็นไหมถูกด้วย
ไอ้เหี้ย
นี่ไงนานาจริงด้วย
อีก
คนอีกคนนึงคือคือไอเลวบุ๊กใช่ไหมนี่ไอเลวบุ๊กอีกูว่าแล้วเห็นไหมนี่เนี่ยไอเลวบุ๊กเนี่ย
บ้า
น้อยละตายคนแรก
เป็นไงล่ะเชื่อผมไหมพี่พี่นัท
จนได้ว่ะเอาว่ะจับจับคนละหนึ่งว่ะ
เออ
จับคนละหนึ่งจริงพวกเราอ่ะ
แรกเลยวันนี้มันอันตรายเกินไป
เบาอ่ะนานาเสียงเบา
ถ้าผมได้ยินเสียงนานาปกตินะเมื่อกี้นานาน่าสงสารมากเลยนานาแบบเอ้ยอ้าอย่างเงี้ย
ผมขอรีเกมแป๊บนึงนะ
กันใจยิงแต่ลุมยิงกันนะเมื่อกี้ <laughs> สามคนเลยปูบ้าปูบ้านานาวิ่งวนเลยนี่นามีการมาหลบหลังพี่ด้วยนะให้พี่โดนยิงไปด้วย
ใช่ใช่
ยังแสบเลย
เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้
You are มาแล้วมาแล้วครับผม <laughs> แม่งเอ้ยสวัสดีครับท่านสมาชิก
พี่นัทอยู่ไหน
ไม่บอกหรอก เบียร์จะมาหลอกใช้พี่อย่างนั้นเหรอ เสียงอะไรวะ โอเค
Please enter passcode.
ทางนี้มันยังไม่เปิดมันมันต้องออกไปข้างนอก
สวัสดีครับฮะว่าจังใสว่าไงว่าไง
ทางนี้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 
ที่แบบเขาโหวตหนูอะที่ข้างเปิดไงอะ
ใครอะ
ต้องทำ quest ดิ
เจอใครอะ
พี่นัทเฮ้ยพี่นัทกับนานานี่แปลกๆนะ
นานาแบบนานากำลังมารายงานข่าวพี่ว่าเหมือนเจออะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่รู้อะเขาไปไหนเราไม่รู้
นี่แปลกๆว่ะพี่อยู่ดีเขาก็คุยกันอ่ะ
เอ่อที่จริงถ้าพี่คุยกันพี่กดตัววีพูดไปแล้วเบียร์ เบียร์เชื่อใจพี่ดิวะ
ไม่ไม่
ด้านบนมีคนในนี่ไปด้านบนมีคนในนี่ report ในนี่ไป
ใช่หรอใครอะใครอะ
ได้ใช่ไม่รู้ผมทำไอ้แผนที่
ไม่จ๊ะเฮ้ยเอออยู่อยู่ไหนกันนะใครใครใครคือใครวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไอ้บุ๊กไอ้เพื่อน love โอ้ เฮ้ยรอดได้ยังไงกันนะสหาย เออเออเจอนี่ เจอนี่ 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 หิวเหลือเกิน หิวเหลือเกิน หิวเหลือเกินนานาพี่ขอโทษนะนะ นานาพี่หิว หิวมากเลยนะนะนานาตายกูฆ่านานา
ผมว่าผมว่าพี่นัทผมว่า
What the fuck ไม่ใช่พี่พี่พี่จุกพี่จุกจริง พี่เอาจริงพี่จุกจริงพี่จุกยับเลยเมื่อกี้
ไม่พี่นัทเป็นพี่นัท
ไม่ใช่พี่โดนไล่พี่โดนไล่จริง เชื่อพี่เบียร์
ไม่ไม่ไม่เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเกือบตายแล้วผมมันมีคนช่วยผมทันพอดีพี่นัทเป็น
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เชื่อผมดิ
พี่ยังไม่เห็นใครเลย พี่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นเนี่ยเบียร์
พี่บุ๊ค
เฮ้ยเบียร์ใส่ร้ายดูดิ
Contamination ready.
โกดเบียร์ใส่ร้ายมากดนี้ก่อนเบียร์ก่อนจะใส่ร้ายพี่มามาช่วยพี่กด quest กันเลย
เขา warp มาอยู่ข้างๆผมเลยเมื่อกี้
warp มาอยู่ข้างๆอะไรวะมาช่วยก่อน
พี่บุ๊ค
แน่ทำ quest ก่อนมาเร็วสาม
ผมไหมพี่บุ๊คเชื่อผมไหม
เร็วสามสองหนึ่งก่อนสามสองหนึ่งเออ ไม่ได้ทำจริงไม่ได้ทำจริง พี่สาบานด้วยเกียรติลูกเสือเนตรนารีสามัญสำรองและลูกเสือเอ่อนั่นแหละ
โอเคไอ้เหี้ยนี่โกหก let's go
ใช่ครับ
โกหกเหี้ยอะไรไม่ใช่
ผมว่าแหละพี่โกหกว่าผมว่าแหละ
พี่ไม่ได้โกหกจริงพี่พูดจริง
ว่าพี่นัทเป็น
พี่ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็น
อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่
พี่เป็นคนดีมากี่ตาแล้วพี่จะเป็นคนเลวได้ยังไงก่อน เนี่ย
ว่าไงพี่จะปิดปากผมเหรอ
พี่ไม่ปิดปากหรอก พี่เป็นคนดีพี่จะทำทำไม
Till we meet again.
พี่เป็นคนดีมาก เชื่อพี่
อย่างนี้เบียร์ต่อไปด้วยกันสามคน
มาได้มามาได้ถ้าไม่เชื่อก็ตามมา
เอ้าเชี่ยเบียร์โดน
เดี๋ยวกูพาไปทำ quest ทุกคน
Decontamination ready.
เฮ้ยให้กดได้อีกแล้วป่ะ
โดนปิดปากนะ
มากดนี่ก่อน
Decontamination ready.
ฮัลโหลบุ๊กเบียร์
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเค
กำลังนี่
นี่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 มาสามสองหนึ่งก่อนดิ three two one three two one go
Three, two,
เอ้ย
one.
ผมแย่แล้วว่าผมโดนสงสัยต้องให้คุณจัดการแล้วล่ะเอ่อฮัลโหลครับใครวะเนี่ยนี่คือใครอ่ะฮัลโหลเอาใครวะเนี่ยใครอ่ะฮัลโหลฮัลโหลใครอ่ะ <laughs> ขอสักตัวละกันอืมเอ่อ what the
กูโดนผีไล่สองตัวไอ้เหี้ย
เหรอจ๊ะ
เป็นไงบ้างหมี
ฮะพี่
เจอผีไล่เลย
ใช่สองตัวตัวแรกมีตัวเดียวไว้ได้ตัวนี้ก็วิ่งผ่านผมไป
What?
ตอนนี้ก็ถูก
ว่าไงเบียร์เชื่อใจพี่เนี่ย <laughs> ถ่ายรูปทำไมเรา
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปทำไม
ไม่ก็ไม่รู้ไง
เชื่อใจพี่ได้ยังพี่บอกแล้วตอนคืนพี่ก็อยู่กับเบียร์เห็นไหมใช่เบียร์หรือเปล่าพี่ยังไม่รู้เลยที่พี่คุยด้วย
ใช่อะไรผมโดนปิดปากอะพี่ผมพูด
อ้าวเหรอก็ว่าทำไมเบียร์ไม่ตอบ
พี่แฟบไงพี่แฟบพี่เชิญนี่อ่ะปิดปากผม
quest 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 ใช่เหรออีกแล้วเนี่ย
ใช่
แฟดอีกแล้วเนี่ย
หมีหรือเปล่า
หมีเออไม่น่านะหมีบอกโดนไล่สองตัว
มีผีเก็บไปมีผีเก็บไปนะ
หรือหรือว่าพี่เชอรี่วะเงียบๆแบบนั้น
พี่ว่าก็มีสิทธิ์
เมื่อกี้มีผีเก็บไปเว้ย
ผมว่าผมว่าใช่
นี่ไงเชอนี่เอ้ยเชอนี่ทำ quest ว่ะไม่น่าใช่นะเชอนี่เป็นคนดี
เฮ้ยอันนี้มันก็ทำได้พี่
อ๋อเหรอเหรอเอ่อสวัสดีครับ เราขายหมด เราขายหมดอือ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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออเออเออไอเพื่อนรักไอเพื่อนรักเจอไอเพื่อนรัก <laughs> หิวเหลือเกิน
ผู้ชายเสียงผู้ชาย ไม่ใช่กูแต่ไม่ใช่เสียงผู้ชาย เอา เบียร์โหยไอ้เหี้ยเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายไอ้นี่หน่อยเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายเสียงผู้ชายเสียงผู้ชาย
เสียงอยู่ เสียงร้องแบบเหมือนที่ที่ที่เขาชอบไอ้นี่แน่เลยไอ้ที่แบบว่าร้องร้องก่อนฆ่า แบบ
ผู้ชายมีตั้งหลาย
ผู้ชายผู้ชาย
หนึ่งมึง
อ่ะต้องเร่ง speed กันหน่อยละ
ไม่ดำไม่ดำ
วะ
มึงเอาเลยเมื่อกี้กูเห็นมันเก็บมา
<laughs>
เมื่อกี้ใครอยู่กับกูคนนึงอ่ะ
เฮียคนเฮียเลยน่ากลัวจัด
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครอยู่กับกู
เปิด เปิดเลย เปิดดิเปิดแล้วโจ๊ก โคตรหิวเลือดหิวเลือดจริง
Decontamination ready.
กดเปิดรัวๆเอาละเรามาคลายแม็กกันดีกว่าทุกคน
We don't just look to the future, we are the future.
ก่อนที่เขาจะได้นี่นะครับ เราผมต้องทำการเอ่อ เปิด เปิดให้หมด ทำลาย รายงานด้วย รายงานเพื่ออะไรไม่รู้รายงานเลย
โอเคเมื่อกี้ใครเก็บเมื่อกี้ใครเก็บเมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครเก็บ
หิวหิวเลือดจังเลยหมีหมีหิวเลือดจัง
ผมว่าแล้วต้องเป็น
หิวเลือดจังเลย
พี่นัท
คือ พี่เสียใจมากเลยอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งใจเล็งนานานะคือแบบว่าพี่วิ่งไปเรื่อยๆแล้วนานาก็เดินเข้ามา <laughs> เดินเข้ามาในชีวิตคนแรกแล้วพี่ก็แบบมือมันแบบ
เดิน
ซ้ายอยู่อ่ะ
ชีวิตคนแรก
เออ
คือมันต้องฆ่าแล้วมันมาแล้วอ่ะ
เออนานาเดินปาดหน้าแบบอารมณ์เจาะอ่ะแบบเห็นแล้วหวานเลยอะ
ผมหลุด ไอ้ แล้วกูแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ใครอ่ะไอ้คนที่เป็นผิวดำอ่ะ ผู้หญิงผิวดำอ่ะไอ้
ไม่รู้อะ
ที่จริงเขาไม่ได้เป็นแต่มึงบอกว่าคนนี้เป็นก็เลยโหวตเขา
ใช่กูคือตอนแรกกูเห็น
เพราะว่าเขาทำ quest อยู่กับกู
เอ้าเมื่อกี้กูเห็นเขาเก็บไอ้นี่เว้ยเหมือนไม่รู้ว่าเก็บหรือเปล่าแต่ว่าอยู่ดีๆมันขึ้นสีแดงตรงไอ้ข้างๆเขาใช่ไหมกูก็นึกว่าเป็นเลยเว้ยกูก็แบบ
เออ
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ใครเป็นวะ
พี่นัดกับอีกคนนึงอ่ะที่ไม่ใช่คนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนเราอ่ะ
ก็เฮียแล้ว
แล้วพี่
มึงจะเข้าไหมเนี่ย
แล้วพี่เป็นอะตอนตอนแรกก็ยังไม่อยากเปิดเผยตัวแต่พอเจอไอ้บุ๊กเท่านั้นแหละโอ้ยเพื่อนรักกดไม้หมดเลยไอ้เพื่อนรักหิวจังเลย แล้วกินไอ้บุ๊กเลย